สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ แดดนะคะ มาแต่เช้าเลยวันนี้
มือยังอีกเหนียว
พ่อควันทำอะไรเนาะ
ใส่ย่าให้แบ่ง ใส่ละ
ระยะให้ลูกชายอีกแล้ว ลูกชายไม่สบายนะคะ แบงค์
ยักษ์สองสาม
เป็นอะไร
กินดินถ่ายท้อง
อ๋อ แบงค์กินดินนะคะ กินดินเมื่อสองสามวันที่แล้วนะคะ มาเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีอาการถ่าย ถ่ายเหลวนะคะ มีอาการเหมือนท้องเสีย
ก่อนยาง
วันนี้ก็เลยต้องกินยา จะเป็นยาอะไร เป็นยา เม็ด เม็ดดำนะคะ ยาถ่าน
อืม
ยาแก้ท้องอืดท้องเสียเนาะ
ใช่
เป็นคาร์บอน แล้วก็จะมีน้ำเกลือนะคะ
เพลง
ต้องกินน้ำเกลือด้วยเพราะว่า
ออกเป็นน้ำเลย
ถ่ายเป็นน้ำนะคะ ถ่ายเหลว ท้องเสียนะคะ
ตก หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ก็จะเป็นเกลือแร่นะคะ
หกเจ็ด
เกลือแร่
เจ็ดท้องเสีย
ก็ให้กินอยู่ประมาณหกซองเจ็ดซองนะคะ
เป็นเจ็ดซอง
เมื่อวานก็กินไปแล้ว เมื่อวานตอนเย็น กินไปแล้วรอบหนึ่ง มาวันนี้ตอนเช้าอีก
ช่วงนี้จะเป็นกันบ่อยนะช้างนะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนฤดูแล้วเปลี่ยนหญ้า
ช่วงหน้าฝนเนาะ
เจ็ดซอง
กินหญ้าหรือยัง
ยัง
ยังไม่ยอมกินหญ้านะคะ แบงก์ก็
ยัง
ยังกินไม้อยู่ต้องหาไม้ให้กินก่อนช่วงนี้
แคปซูลอีกแคปซูลอีกสามสิบเม็ด
อันนี้เป็นคาร์บอนนะคะ ยาถ่าน ก็จัดไปที่สามสิบเม็ดนะคะ
เขาบอกว่าอย่างดีนี่แผงละเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาท <laughs> อย่างดีเลยนี่
ยาคาร์บอนนะคะ
อย่างดี
โอ้แดด แดดมาแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อคืนก็มีฝนตกนะคะ แต่ว่าไม่ไม่แรงเท่าไหร่ ยังพากันนอนได้อยู่ <laughs> ที่นอนไม่ค่อยแฉะนะคะ เพราะว่าฝนตกไม่แรง กินไหมล่ะ เออ กินยาง่ายอยู่ อ้าปากลูก โอ้ อร่อยไหม
ลุงไง ลุง
อ้าปาก อ้าปาก ว้าว กินยาง่ายนะคะแบงค์ ถ้าเจ็บป่วยมาในเรื่องยาไม่ไม่ได้กังวลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะกินยาง่าย
เล่นหมด ตาไทยมาให้ก็บ่กินเอา
นี่ ถ่ายยังเหลวเลยนะคะ มาสองวันแล้วนะคะ ถ่ายเหลวเมื่อวานกับวันนี้ ก็คาดว่าอีกประมาณสักสองวันอาการน่าจะหายนะคะ ดูนะคะหญ้าไม่ยอมกินเลย เหยียบทิ้งเหยียบขว้าง <laughs> ปกตินี่หญ้าไม่มีเหลือนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่สบายนะคะ
เป็นน้ำในเรื่อง
หญ้าก็เลยไม่สนใจ จะหากินแต่แบบต้นไม้ ที่มีรสฝาดๆนะคะ รสฝาดๆเปรี้ยวๆ ก็เป็นปกติของอาการถ่ายท้องของช้างนะคะ ถ่ายท้องนี่ ก็คือ น้อง จะเหมือนจะโตขึ้นอีกนะคะ เหมือนว่าเขาจะโตขึ้นอีก โอ้ยป้าเบน ป้าเบนเล่นขี้โคลนสนุกไหมเมื่อคืน <laughs> มีแต่โคลนเลย ฝนไม่ค่อยแรงนะคะ เมื่อคืนแบงก์ก็นอนแต่หัวค่ำเลย สี่ทุ่มก็นอนแล้วเมื่อคืนนี้ เพราะว่าไม่สบายนะคะ ป้าเบนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย็นดีไหมลูกเมื่อคืนเย็นดีไหม นี่โอ้โห ขุดหลุมใหญ่เลยป้าเบนเอ้ย ที่นอนยังไม่ค่อยแฉะนะคะ ยังพอนอนได้อยู่ แต่ว่าขี้โคลนนี่เต็มตัวเลย <laughs> ขี้โคลนเต็มตัวเลย โอบโคลนไว้บ่ ป้าเบนโอบโคลนไว้บ่ โอ้แม่แอนนี่อยู่ทางโน้น แม่แอนนี่นี่ไม่ค่อยมีโคลนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่ตรงนั้นจะไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ อู้อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะคะ นู่นพระเอกของเรา ไม่ยอมกินหญ้านะคะ
ไม่ดีหรอก เมื่อวานกินอยู่หมูมัน นิดนิดหน่อยๆวันนี้
เมื่อวานกินนิดหน่อยแต่วันนี้ไม่
ยังไม่ได้กิน
น่าจะ น่าจะไม่ ไม่ ไม่กินนะคะ
กำลังเก็บของอยู่ท่านได้ท่าน้ำมันเป็นลูกอยู่
ต้องเอาเส้นลุกมาทาท้องให้ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะ ปวดปวดท้องนะคะ ไม่สบายท้อง
เก็บของบ่กิน
ต้องหาแบบไม้ที่มีรสฝาดๆนะคะ มาให้ ไม้ไผ่ก็ยังไม่ยอมกินเลย
ยกมั้ย
หาจากตกมันก็มา ก็มาถ่ายท้อง โอ้ยแบงเอ้ยแบง
ยก
เธอนี่เนาะ
ยกขาเนี่ย ยก ขยับตัวไปเลย ไหลเป็นน้ำเลย
ดีนะคะ ที่ขาไม่แข็ง รอบก่อนนี่ ถ่ายท้องขาแข็ง สองข้างนะคะ แต่รอบนี้ คงไม่แข็งนะคะ เพราะว่า ดูจากอาการแล้ววันที่สองแล้ว ขาก็ยังปกติอยู่ ตอนนี้ต้องถอด ถอดปลอกออกนะคะ ให้เขาได้อยู่สบายสบาย
เอาแดดเลย
แดดแรงมากวันนี้
แดดมาเนี่ยจะได้เผาหมองนี้ เผาหมองยืนนะให้มันแห้งนะ
ย้ายไปอยู่ตรงนู้นไหม
ไป
อยู่นี่แหละ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู อาการของแบงค์อีกในวันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง